เดี๋ยวรอทีมผู้ชายเข้ามาก่อน เมื่อกี้ทีมผู้ชายไปเติมของนะคะ ของเราเดี๋ยวเป็นผู้ประสบภัยมาหลบฝนที่บ้านผู้ประสบภัยนะคะ คือจริงๆเนี่ย คืออ้อเนี่ยช่วยน้ำท่วมมาประมาณ6 ปีแบบทางการเลยนะอ้อจะช่วยน้ำท่วมจริงๆมา6 ปีแล้ว ซึ่ง เราจะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ละที่หน้างานแต่ละที่นะคะ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมชาวบ้านเนี่ย ไม่ได้รับการช่วยเหลือทั่วถึงหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ สองเพียงพอแต่คนที่อยู่ในห้อง สั่งการไม่รู้หน้างาน นะคะเจ้าหน้าที่หน้างานเนี่ย บางทีเป็นหน่วยงานรัฐเป็นทหารเป็นอะไรเนี่ยเขาก็จะทำงานตามคำสั่ง แต่เฉพาะหน้างานบางหน้างานเนี่ยมันทำงานตามคนในห้องแอร์สั่งไม่ได้ ฉะนั้นเองเนี่ยชาวบ้านเอยเนี่ย เขาก็เลยไม่ได้รับของทั่วถึง ข้าวเนี่ยคนเนี่ยเอามาแจกเยอะมากบางทีข้าวอ่ะเสีย นะคะ ข้าวกล่อง ก็มีประสบการณ์จากการทำข้าวกล่องถ้าเราใส่กล่องนะคะหนึ่งเวลาแจกเจอฝนเจอน้ำในเรือเนี่ยน้ำมีแต่ขี้ตรงขี้ตีนในหมดเลย แล้วน้ำก็เข้ามันสกปรกกินไม่ได้ อ้อจะทำข้าวกล่องคืออ้อจะไม่ใส่กล่องเราจะเป็นถุงร้อนมัดข้าวถุงหนึ่งกับข้าวหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำพริกหนึ่งมัดรวมกันเป็นหนึ่งกระจุกนะคะแล้วก็ขนมแล้วก็น้ำในเซตนั้นจะมีข้าวมีขนมมีน้ำแล้วก็มัดแน่นๆต่อให้น้ำข้างนอกโดนยังไงแต่ข้างในเรามัดอย่างดีไม่เสียไม่เปื้อน เอา ไปเอามา ปากกานี เอาไหม เราก็เลยไม่ใช้วิธีที่เอาเป็นกล่อง มันเละค่ะมันเละแล้วกับข้าวที่จะทำเนี่ยต้องเป็นอะไรที่มันแห้งไก่ทอดไข่เจียวหมูแดดเดียวหมูทอดนะคะเพราะว่าอะไรหนึ่งถ้าเป็นกะเพราทำแล้วต้องแจกเลยต้องกินเลยไม่งั้นเสียสองอย่าเป็นกะทิผัดอะไรที่เป็นกะทิเสียหมดไม่ถึง2 ชั่วโมงค่ะเสียเหม็นบูดเมื่อวานนี้กองเต็มไปหมดเลยเสีย ใช่อ้อเน้นเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดอย่างเงี้ยพวกกุนเชียงได้หมดเลยค่ะน้ำพริกให้เขาหน่อยนึงจบเลย นะคะ อะไรอ่ะ คืออะไรคอนเทนต์เหรอ แล้วก็วันนี้มีเทียนนะคะเราต้องใช้เทียนเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย เทียนสำคัญมากโดนตัดน้ำตัดไฟน้ำดื่มค่ะสำคัญมากนะคะเมื่อวานก็ได้รับน้ำดื่มจากแม่น้องใบบุญนะคะโอนเงินมาให้เรานะคะน้ำดื่ม300 แพ็คนะคะแล้วก็เรามารวบรวมกันอีกได้อีกประมาณ500 แพ็ค มาเนี่ย ตอนนี้ เรากำลังไปเอาน้ำมาเพิ่ม นะคะ ตอนนี้ฝนตกแรงมาก ผู้ชาย
ต้องใช้คำว่าเหมาโรงงานมา
เราเหมาโรงงานมาเลยนะน้ำอ่ะ ก็ทำเป็นไก่ทอดค่ะถูกต้อง น่องไก่ทอด จบเลย
เขาบอกว่าระดับน้ำเท่ากับปี54
ผู้ชายกำลังไปเอาของค่ะ
บ้านพี่ไม่โดนแต่โดนรอบนอก
ต้องขอบคุณนะคะ จากคนที่เป็นคนติดตามเป็นหนึ่งเป็น FC เป็นหนึ่งตอนนี้มาเป็นทีมเป็นหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนผ่านการอนุมัติตอนนี้มีคนจะมาเป็นอาสาสมัครกับทีมเป็นหนึ่งเยอะมากนะคะแต่ว่าตอนนี้อ้อรับได้เท่านี้
เราจะโกรธ
ซึ่งเอาตรงนะเสื้อมูลนิธิเป็นหนึ่งอ้อไม่ให้ใครใส่ นอกจากทีมงานจริงๆ จากทีมงานจริงๆ อันนี้เราพิสูจน์ใจกันแล้วว่าคนเหล่านี้เขาต้องการมา ช่วยจริงๆปกติอ้อไม่ทำเสื้อมูลนิธิคำว่ามูลนิธิให้ใครใส่นะคะ
ไม่ให้เลย
เพราะว่าอะไรเราไม่รู้เผื่อคนเอาไปแอบอ้างอะไรเรากลัวแต่ คนเหล่านี้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่ได้
บอกแล้วเป็นหนึ่งไม่รับสมัครเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเรียกเอง
เป็นหนึ่งไม่รับสมัครเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเรียกเองแต่ ก็ต้องเลือกนานๆนิดนึง <laughs> แต่เนี้ยคือไม่เอา เหมาะสม คือทุกคนลงเงินลงแรงกันด้วยเงินส่วนตัวนะคะทุกคนลงเงินส่วนตัวจนทุกคนเห็นว่าเราทำพิธีกรสุดยอดมาก
แต่ละคน
โอนมาให้นิดหน่อย
ๆใช่ก็มี FC ที่เห็นเรานะคะก็ช่วยมาทางมูลนิธิเป็นหนึ่ง
รู้จักกันเกิน5 เดือนยัง
ไม่
นี่เราเป็นเพื่อนกันนะเราเป็นพี่เป็นน้อง
ถ้าไม่เกิน5 เดือนไม่นับเป็นเพื่อนไม่เหรอ
ขยะหัวเขา
ตามหัวมันออก
เราไม่ได้เป็นมูลนิธิที่ยิ่งใหญ่เราไม่ได้เป็นมูลนิธิที่เย่อหยิ่งแต่ว่า ก็เข็ดแล้วกับการที่จะเอาคนเข้ามาก็ต้องดูดีๆอะค่ะ แต่คนเหล่านี้คือ
ทีมเรือมาแล้วป่ะ
มันต้องมีใจรัก
ทีมเรือมาแล้ว
เดินทางต่อ
ทีมผู้ชายพี่นิกรอ่ะเดี๋ยวทีมเรือมาแล้วเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ยังไปไม่ได้ค่ะพักก่อน
ไม่ใช่เสื้อเตอร์ดีกว่า
เสื้อแม่ เอาไปใส่ทำไม อันนี้สามีดิฉันค่ะ เป็นทุกอย่างให้ต้นอ้อ
ครับ
ทุกคนพร้อมจะปกป้อง
ใช่เราเร็วๆจะค่ำ
ไป เดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นนะคะเราต้องออกฝนก็ต้องลุยล่มเออ ใช่ค่ะเดี๋ยวน้ำมันขึ้นแล้วหนูกลับไม่ได้
ให้ยังเนี่ย
ให้แล้ว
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 เอาอีกไหม
พี่กี่คนน่ะ น้ำพอไหมเอา
ไหม
พออ่ะ
เซียน
โอ้จับโต๊ะ
ห้องน้
ไปเดี๋ยวไปกันต่อที่
ไม่เป็นไรค่ะพี่
บ้านต้นม่วง
ดูในน้ำได้ละ
บ้านต้นม่วงนะครับอำเภอปงป่าหวาย
เที่ยวเลยนะ
คนพิการครับ
บ้านไหนมีคนพิการ
ยายบ้านเนี้ยเอาให้แกเยอะๆหน่อยก็ได้ค่ะ
โอเคโอเค
บ้านตรงข้ามนี่เหรอครับ
แกออกไปไหนไม่ได้
เห็นไหมครับ
บ้านหลังนี้เหรอ
บางบ้านนี่มีผู้ป่วยนะครับพิการติดเตียงหรือเป็นคนแก่ออกไปไม่ได้ไม่เป็นไร มีร่มเอาไปเถอะ นี่ผมไม่ได้เอาเปรียบใครนะครับเพราะว่าผมถือกล้องไลฟ์สด
ไม่ได้หรอกจม
ไป
นี่ก็มีพี่ชาวบ้านครับให้หมวกมา
ก่อน
เนี่ยดูดิเลินลงไปยวบเลยมันสูงขึ้นนะเนี่ยเราต้องรีบ
ใช่รีบไปรีบไป
เราต้องรีบตอนแรกมาแค่เข่า
อุ้ย
ข้างนอกเขาเป็นที่
นี่เลยเข่า
น้ำลึกลงอีกแล้ว
ของนั่นเองเขาไม่นั่งกันในรถอ่ะ รถตรงไหนอ่ะ
เหมือนที่เดิม
ฝนตกข้างนอก
บอกสิ หามาได้ผมบอกไหม
เอ๊ะจะถึงตอนนี้ก็อะไรวะการฝน
พีเตอร์มีโทรศัพท์ป่ะ
ไม่มีแล้วน้องไม่ถือมาเลยว่ะทำไม
แบตจะหมดเลย
ตรงนั้นมันเป็นแม่น้ำเปล่า
เดี๋ยวเก็บแบตไปเลยไม่ต้องถ่ายละ
ผมจะถ่าย
อันนี้
ไม่ได้ละ
แบต
เป็นไรนะ
เฮ้ยขอช็อตนี้ช็อตสุดท้ายได้ไหม
ซ้ายมือ
ฮะ
เนี่ยช็อตเนี่ยเดิน
ซ้ายมือคนกลาง
ถ่ายด้านหลังเนี่ย
เอาไว้ไป
เฮ้ยคนกลัวขึ้น
วิดีโอสัก10 วิก็ได้
ซ้ายมือ
ใครอยู่ไหมครับบ้านหลังนี้ครับ
ขวามือไม่มีแล้วอ่ะ
เอาน้ำไหมครับ
ระวังนะระวังนะเรา
เดี๋ยวน้ำให้หลายๆแพ็คเลย
เนี่ยมันเป็นแอ่งโล่งอ่ะ
มีคนพิการใช่ไหมครับบ้านหลังนี้
เอาไว้ตรงไหนคะ
เดี๋ยวไว้ให้ครับ
เดี๋ยวเขาออกมาบ้าง
ระวังนะระวังนะไม่รู้ตรงไหนท่อตรงไหนเป็นอันนั้นลงไป
ระวังนะเปิ้ลอย่าเพิ่งนำเด็กเปิ้ลให้คนมีไม้เท้านำดีกว่า
ข้างๆเป็นแม่น้ำแล้วนะทุกคน
เนี่ยนะครับเนี่ยคือแม่น้ำแล้วนะครับเนี่ย
ตรงนี้ลึกแล้วอ่ะ
ระวังนะลึกนะลึกนะ
ตรงนี้ลึกลงแล้ว
เดี๋ยวขอเลยอ่ะเย็นไข่
ไม่ใช่เด่นชัยครับอันนี้ปงป่าหวายอันนี้บ้านม่วงบ้านต้นม่วง
เอาให้เขาเข้ายังไงเขาเอาลงมาไหมอุ้ยเจ๊
พอผ่านมาได้ต้องฝึกฝนทั้งร่างกายร่างกายไม่ได้ฝึกหรอกครับนอนกินนอน อย่างเดียวใจอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ย
พิธีกรเอาเข้าไปเลย
อันนี้เอามาให้คุณยายนะ
ขออนุญาตเข้านะคะ
เอาให้คุณยายสัก3 แพ็คก็ได้ครับ
สามเลยสามเลย
แก
เพราะมันเหลือ
อยู่
สี่แพ็คไปเลยสี่แพ็คไปเลย
เราเอามาติด
สี่แพ็คไปเลย
เพราะมันมีบ้านหลังนี้
ใช่เดี๋ยวเราออกไปค่อยทยอยให้คนอื่นอีก
บ้านหลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเขาก็แจกจ่ายกันแหละ
เขาจะเฝ้าดันไหม
แค่อย่างเดียวนี่
เรือมันดันเอง
รองเท้า
ทำไมไม่ใส่ชูชีพไม่มีครับเอาจริงๆผม
อุ้ยพิธีกรขึ้นเองอุ้ย
ไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้
โทรศัพท์เปียกไม่ได้ลงไม่ได้
ลึก
กับพี่มา พี่กรบุกคนเดียวนะได้มีเรืออยู่
โอ้ย
ขออนุญาตจับหัวนะคะ
โอเค
พี่ทหารตำรวจเขาก็คงทำจุดอื่นอยู่ครับแต่จุดนี้น่าจะยังไม่ถึงรอบมั้งครับแต่ว่าผมลงมาก่อนก็แบ่งเบากันไปนะครับ
ยายมีเทียนก็เล่า
เอาเทียนให้ยายด้วยนะคะ
ต้องการเทียนก่อน
และนี่นั้นแจ็คสเปโร่
เขาถึงชอบ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มีหลังไหน
นะให้คนใหม่ๆได้เข้ามาใจ
อ๋อ
นะครับผม
แม่น้ำแม่น้ำ แม่น้ำ
4 แพ็คเลย
เอ๊ะมันเหลือตรงนั้นอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก็ยังเหลืออยู่
ถ้าลงไปก็ต้อง ลึกกว่านี้
เออ
ครับขอบคุณครับ
สู้นะคะคุณยายสู้ๆนะคะ
มูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับสู้ๆนะครับ
กั้นไว้อยู่
ใช่
ไม่หลงแน่นอนเพราะมีรั้วหนาม ถ้ามีรั้วหนามกั้นไว้เรื่องเลย
นี่ครับบรรยากาศรอบๆน่าสนุก <laughs> สนุกเริ่มคันยุบยิบ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับนี่ข้างๆนี่คือแม่น้ำแล้วนะไหลอยู่นะ เห็นไหม นี่แบตเหลือ43นะครับ
นะครับผม
หัวปี ท้ายหัวปีใส่มือสองอัน หัวปีมาสองอัน
ใช่ครับบ้านต้นม่วงอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เขาเรียกว่าเงาไป
ปักหมุดให้หน่อยได้ไหมไหนวะ
เงาไปแล้วครับพี่น้อง แค่
เนี่ย
ได้แต่
แบบ
นี่แต่ฟัง
เอ้า
เงาไปแล้วตอนนี้
ยายสู้ๆนะคะ
แช่น้ำจนเงาไปแล้ว
ปักหมุดปักหมุด นี่เราอยู่ตรงนี้ ใช่ครับคือเวลาเดียวกับเมื่อวานเลย พอช่วงเย็นเนี่ยฝนก็จะตกลงมานะครับแต่ว่าในเมืองรู้สึกว่าน้ำลดแล้วนะ
แล้วจ้า
แต่เมื่อวานในเมืองนี่พวกผมเข้าไปก็ยังมีแบบจุดที่ท่วมแบบถึงเอวอยู่
ยกเขาทำไม
เยอะอยู่วะ
ครับ โอ้เริ่มคันแล้ว มีน้ำมันเป็นน้ำป่าครับไม่ค่อยสะอาดเป็นน้ำดินเริ่มคันยุบยิบ น้ำขึ้นสูงแล้วรีบกลับเถอะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันอยู่ไม่ไกลมาก
ไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ข้างบนมันมีกระเป๋าไว้ข้างใน
นี่เนาะ
นี่ แบบเนี่ยแกเอาไว้ข้างบน
อ๋อ
พี่
มิสเตอร์นิกร
เฮ้ยตรงนั้นมันเป็นเหมือนแอ่งตรงนี้
ใช่ได้อย่าระวังนะอย่าเดินออกนั้นมาก
ไปรีบออกนะ
น้ำขึ้นเลย
กระเป๋าเงิน
ตอนเข้ามาน้ำไม่ได้เยอะขนาดนี้
ไป เรารีบออกก่อนที่เราจะเป็นผู้ประสบภัย เป็นไปแล้วแหละไม่ใช่แต่ย้อนตอนนี้น้ำ
ไม่มีครับเสื้อชูชีพไม่มีเลยไม่คิดว่าจะได้มาลงครับเพราะว่าเรามารถใหญ่นะรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อได้รับอภินันทนาการจากท่านนายกอบจแพร่นะครับซึ่งก็ไม่คิดว่าจะได้เดินลงแต่ว่าพอมาถึงหน้างานเนี่ยมันก็ดูเป็นอย่างตรงนี้ครับ มันก็เป็นซอยเป็นตอกเล็กๆรถก็เข้าไม่ได้นะครับแต่การช่วยเหลือก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่คนด้านในครับผมก็ต้องลงเดินนะครับ เพื่อให้มันทั่วถึงที่สุดนะครับอาจจะไม่ทุกบ้านจริงๆนะคือจำนวนบ้านที่เราแจกมันอาจจะไม่ได้หลายบ้านนะครับแต่ว่าก็พยายามเอาตรงจุดที่คนเข้าไม่ถึงมากที่สุด เพื่ออุด รอยรั่วอุดช่องโหว่ นะครับ
ต้องรอจมนะ
อะไรต้นอ้อจมน้ำ
ตีหน้าตุ้ม
น้ำขึ้นอ่ะ
ไปโดดขึ้นไปนั่งบนเรือไป
แป๊บเดียวน้ำขึ้น
บอ เชื่อไหมถ้าเกิดนั่งเรือแม่งเดี๋ยวเขา
ดราม่าของตัวเอง
ของยังเหลืออยู่ครับซอยนั้นไปได้ปะ
เป็นภาระ
ซอยนู้นอ่ะ
ก็จะเหลืออยู่
เดี๋ยวไปซอยทางนู้น
น้ำเราตอนเนี้ยยังครึ่งรถอยู่เลย
โอ้
ไม่เป็นไรคุณก็ไปไว้อยู่นู่น คุณอยากได้น้ำเยอะ
เดี๋ยวต้องเอาไปไว้ที่กองมันให้
อ่า
ขาดมาสองข้างแล้ว จับหัวไม่ไหนก็ได้ ให้เร็วๆหน่อย สู้ๆครับพี่
ไปก่อนนะครับ นี่บ้านนี้เอาร่มให้พวกเรา
จะได้น้ำเริ่มลึกขึ้นแล้ว
เขาต้องเฝ้าระวังกันเลยที่พรุ่งนี้ไงน้ำมันหนุน
วันนี้น้ำหนุนนะครับ ต้องเฝ้าระวังอีกหนึ่งวันแต่ว่าทีมเราน่าจะกลับกรุงเทพแล้ววันนี้นะครับเพราะว่า ทรัพยากรเสื้อผ้ากางเกงในไม่พอแล้ว <laughs> ไม่เพียงพอแล้ว นะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจนะครับ โอ้อีกแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับพี่เปิ้ลเอา
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะเก็บไว้ใช้เถอะเผื่อไว้วันอื่นไปข้างนอก
ไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ่า
สู้ๆนะครับ
ชาวบ้านแจกร่มนะครับผมขอบคุณ
อะไร
เขาอยากเห็นต้นอ้อเขาบอก
เขาอยากเห็นอ่ะ
โอ้ย
คุณยาย
มา
คุณยายสู้ๆนะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เรากลัวจมน้ำ
นี่
หมอบหัวให้ดีๆ
เดี๋ยวก็
กลัวจมน้ำอะค่ะ
เป็นหนึ่งเจ้าพี่เป็นหนึ่งเจ้า
ต้นอ้อเป็นหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
มูลนิธิเป็นหนึ่งค่ะ
ในเมียนี่ไงนะ
บอแมนเจ้ามาจากนนทบุรีค่ะ
นนทบุรีครับ
โอ้
โดนฝน
ฝากติดตามเพจด้วยครับฝากติดตามเพจเป็นหนึ่งด้วยครับ
กลับก่อนนะ
ไปลบรูปออกก่อนนะเตอร์ จมน้ำค่ะทุกคน
โอ้ยอย่าอุดหัวดิ หลังนี้ได้ยังเนี่ย
หมดแล้วเนาะนี่ได้ยัง
ได้แล้วมีได้แล้ว
ขวามือ
ด้านในเนี้ย
ขวามือยังไม่ได้เลย
เนี่ยยังไม่ได้นะนี่
เอาเข้าไปดิ
เรามา อันคนมีน้ำเฮ้ยคนมีไม้ครับ
คนมีไม้ครับ
เชิญครับเชิญ
เอาตรงนี้ตื้น
มีไม้นำหน้าคนมีไม้
ตรงนี้ตื้นตรงนี้ตื้นซ้ายมือได้หรอ
เอ
ซ้ายมือยังไม่ได้นี่
เอไปเลยครับเอครับ
เรายังเดินไม่ถึงหรือเปล่า
อย่าทิ้งตำแหน่งสิ
เป็นตำนานที่เขาเป็นตำนาน
นี่ก่อน เดินไปนู่นที่นี่ก่อน
ไหวไม่รู้อะไรหัวบ้านไปดูข้างล่าง
ขวามือขวามือ ถ้าเกิดไม่มีก็คือหมดแล้ว
อันนี้เขาได้ยัง
ได้แล้ว ออกไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว
บ้านนี้ออกไปแล้วไป
ห่างเคงานกาบ
โอเคครบ
เราก็ย้อนแล้วก็เอาให้เขาอีกให้หมด
หมดแล้วนะครับซอยนี้ เดี๋ยวนี้แจก
เอาให้เพิ่ม
เติมให้เต็มทุกบ้านนะครับ
เพราะว่าข้างในมันลึก
โอ้แต่ย้อนก็ไม่บอกผมจะได้ยืนตรง
<laughs> ตรงนี้ก่อนอย่าเดิน ริมนะระวังตก
คนนำหน้าก่อนไป เรามาสังกะสีนะ
เอ๊ะ มา
เดินไปเรื่อยๆจะมีซอยแคบเหรอครับ
ระวังอย่างเดียวเลยจะได้นำหมดเลย
แต่ผมเข้ากันหมดแล้วนะ
โอ้ยรองเท้าก็จะบินอย่างเดียวเลยแอบแล้วเนี่ย
อันนี้มันเป็นซอยในซอยอีกทีนะครับเนี่ย
ไปจะพลาดแล้วรองเท้า
รถใหญ่จอด standby อยู่ข้างนอก
รองเท้าเลยเนี่ยดู
คนถือกล้องตกหลุมจบเลยซัมซุง A51
รองเท้า
A55 ดิกันน้ำนะเขาบอกเขาเขียนว่ากันน้ำ
ข้างบน ข้างบนนั่นแต่เท้าเปล่า
แต่การออกหรือการเข้าไม่รู้นะครับ
เฮ้ยกลัวจมน้ำอ่ะแบบนี้
พี่น้ำครบอยู่ใช่ไหมน้ำพอ
เออ
เอาน้ำอีกไหมคะ
อุ้ย
เอาเพิ่มไหม
จะกลับแล้วมีน้ำอีกมาเลยค่ะมาเอาเลย
มา
ครับเอาไปสองแพ็คเลย
พิธีกรกางเกงจะหลุดแล้ว คอมเมนต์บอก
ขอบคุณครับ
พิธีกรบอกขอบคุณครับ กางเกงจะหลุดแล้วพี่ ใส่กางเกงยีนลงน้ำอ้าวก็ดูแต่ละคนเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะได้มาลงแล้วนี่
ไม่เราบอกว่าวันนี้ลงเรือไหมบอกว่าไม่ได้ลงเรือเราจะขึ้นรถแต่สุดท้ายเราก็ลงน้ำเลย
ไปขโมย
ไม่ลงเรือเลยลงน้ำเลย
ใครเอาให้พี่กร
พี่กรณ์ไปเอาหัวปี
พี่กรณ์ระวังล้มนะ
อ้าวอ้าวอ้าว จับตาช็อตนี้ให้ดี
ไม่ย่างอะไรเลยงั้นแหละ
ถ้าเขาได้เดินทุกคนต้องจับจ้องนะครับ
เฮียที่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ๋ออยู่นี่เหรอ
เอาไม้ประจำตำแหน่ง เย็นนี้มีอะไรกินครับไม่อะไรนะขอฝากท้องด้วยได้ไหม
เขาเป็นผู้ประสบภัย
ตอนนี้ผมเป็นผู้ประสบภัยแทนนะครับ
พี่ระวังนะพี่
ลูกพี่ไม่เลี้ยงข้าวครับ เฮ้ยฝนจะเริ่มจะตกแรงนะแค่นี้พอเด้อ
นี่ผมต้องกางร่ม
เพชรช่วยด้วยนะคุณเพชร
โอ้ยเออเจ้า
เพราะว่า ถือโทรศัพท์
วันพี่น้องไนท์หน่อยเร็ว
ถึงมันจะกันน้ำได้แต่ก็ไม่ อยากจะเสี่ยงนะครับ
แล้วเราไปไหนต่อ เดี๋ยว ให้พี่คนนั้นพา ไปว่าไปไหนถ้าเกิดหมดแล้วเราก็คือเรา เข้า
เข้าอบจ แต่เดี๋ยวดู เด่นชัยบ้านใด บ้านต้นม่วงครับ ปงป่าหวาย
ไปไม่ได้เลยต้องกลับ
ปงป่าหวายบ้านต้นม่วงนะครับ
ต้องเอาไปฝาก
มีผู้ป่วย
ใช่
มีคนแก่นะครับ ที่ยังเข้าไม่ถึง ตรงนี้น้ำก็เริ่มต่ำลงแล้วนะครับ
พอไหมเอาน้ำเพิ่มไหมครับเดี๋ยวเอาไว้เผื่อไว้เลย
บ้านสวยๆบ้านหลังนี้สวยมากเลย
ให้เลยให้เลย
ให้อ่ะแพ็คหนึ่งไปแพ็คหนึ่งไป
พี่มาลงมา
มัน
น้ำร่วงน้ำร่วงไปไหนหายไปแล้วไม่เป็นไร
ก็ไง
เอาอีกไหมเทียนเอาอีกไหม
เออเอาเทียนไหม
เผื่อไม่เผื่อไว้
ไปเลยไปให้เขาเลย
ในรถมันไม่มีแล้วเผื่อ
ไปที่ไหน
ตรงนี้จะมีต้องใช้เพราะน้ำมันไฟมันโดนสาด
อ๋อเหรอ
ให้เขาไป
เอาไปเลยบนรถเลยเยอะ
มีเทียนเปล่าๆอยู่อันนึงอ่ะ
อ้าวไปอีกแล้ว นั่นไงกลัวแล้ว
ให้เขาไปแล้วเหรอ
เทียนนี่มี
ถ่ายไว้โซ่
อ๋อทีละคนไปทีละคน
ลงสาย
เฮ้ย
เอา ไปแล้วไปแล้วเล่นน้ำเล่นน้ำ
เองไหวไหมเนี่ย
โอ้แต่ละคน
โอ้โห
อ้าวลุงนิกร ลุงนิกรเดี๋ยว อะไรวะน่ะ โตโตอย่างนี้โต
ขอมือหน่อย
ทำไมคานอย่างนั้นน่ะ
มันลึกอ่ะ
โอ้ยมันเป็นทรายดูดอ่ะ
โอ้
โอ้โห
พิธีกรล่ะ
ลุงนิกรลงไปอ้าว
ไปเอาเลยแก
อ๋อ อ๋อ ทำไมทำอย่างนั้น
เอาเทียนให้แก
มันเป็นทราย ล้ม
อ๋อ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จับไว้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 
ผู้ประสบภัย
เจ็บเท้าไปช่วยเท้าไปช่วยพิธีกรหน่อยตัวเอง
เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ
จับไว้จับไว้
ทำไมมันเป็นทรายหมดเลย
มันเป็นทรายค่ะทุกคน
จับไว้
ทุกคน
จับไว้ขึ้นมานี่ทรายดูดิ
พิธีกรโทรศัพท์อยู่ไหนน่ะ
ไม่เป็นไรเปียกหมดแล้ว
อยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถ
กูจบไปคือตัว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เปียกออกมาเนี่ย
อะไร
นึกว่าฟันปลอมที่ผ่าน
ไปนิดนึงนี่ลงมือทรายเลยเนี่ยทรายดูดมา
โอ้สภาพขออนุญาตขับ
ทรายแม่งดูด
ไอ้โต้มันเก็บไปไหมฉันเมื่อกี้นี่ คลิปมีประมาณเป็นพันนะวันนี้
ระวังนะตัวนี้ทรายมันดูดนะเดี๋ยวท้องอีก
จับไว้รอเลย กล้องจับ
รอแล้ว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 
โอ้ คนนี้
คนนี้บูตะลุยมาก
สุดๆอะสุดๆอะ
ที่เราเลือกเอง
โอ้ย
เฮ้ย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 
ระวังเราอย่าเดินอย่าเดินริม
เรียกว่าดีอยู่แล้ว ไม่ได้มาเลย
ของแท้เนี่ยของแท้เลย
ของแท้
พิธีกรอย่างงอแง
จับขบ4-5 รอบเมื่อกี้
นี่แหละที่กูจะงอแง
ช่วยนี่ก่อนด้วย หลุดแล้วหลุดแล้วครับหลุดแล้ว
พญานาคพญานาค ไม้ตีพญานาคพญานาค พญานาค
โอ้ โมเดี๋ยวช่วยพี่หันไปมองลุงนิกรลุงนิกรคานอยู่ในน้ำ มีจะเหนียวมีเห็ดจริง
ช่วยพวกเราด้วยครับเราผู้ประสบภัยครับผม
โอ้ทำไมเรือ มันงออ่ะ เรืองอนั่นน่ะ
ไอ้น้ำที่ใส่
อ๋อเหรอ ไม่ได้เปียกเพราะฝนนะครับเปียกเพราะเล่นน้ำครับ นะฝนนี่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยแต่เราชอบเล่นน้ำ
เขาไปงมจับปลา
ตุนปลาวานไง ตุนปลาวานเตรียมส่งของขวัญให้ต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับ
เอาน้ำเพิ่มไหมครับ
เอาน้ำอีกไหมพี่
พอแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะได้หามลุงนิกรนอนบนเรือแล้วครับเดี๋ยวเคลียร์ ของก่อน
มาพี่นิกรมา ผู้ประสบภัย
เนี่ยครับ เนี่ยหลายบ้าน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ประตู
โอ้ตกใจเหี้ย
ผู้สาววันพันปี ครับผม
อ่าฮะ นะครับ ลงจริง พื้นที่จริง นี่20ครัวเรือนนะเนี่ยใช้เวลา
เฮ้ยเราสร้างภาพอยู่
เอาเหรอ
ใช่
ใช่ใช่นี่ตอนลงน้ำตะกี้สร้างภาพทั้งนั้น
สร้างมา
เลย แย่ง
คอมเมนต์บอกเอาคุณนิกรขึ้นเรือทีค่ะ คุณนิกรไม่ไหวแล้วคอมเมนต์ ลุงนิกรระวังนะครับตรงนี้เติมไม่รู้ว่าพื้นมาหรือเปล่าเดินกลางๆดีกว่า สังกะสีล้มหมดเลยน่าจะเกิดจากรถแหละรถวิ่งเข้ามาแล้วมันน้ำมันตีอ่ะ แต่จริงๆอะรถเรามาได้แต่ว่าเนี่ยครับเราวิสัยทัศน์ก็มองได้ไม่สุดนะครับเราไม่รู้ว่า
ขึ้นจริงขึ้นจริงแค่
น้ำขึ้นนะครับตอนนี้กลับมาน้ำขึ้น
ต้นอ้อใส่ห่วงยางก็มีแล้ว
อันนี้ที่ไหนนะที่ไหนนะตำบล อะไรวะปงป่าหวายนะครับหมู่บ้าน นะครับ ที่
อยู่ตรงนี้
อำเภอเด่นชัย ใช่
นะคะต้องขอบคุณอบจ
ธรรมทานก็อยากถ่ายรูปด้วยธรรมทาน
จ้าจ้าจ้า แป๊บนึงจ้าแป๊บนึง ท่านประธานสาวอ่ะรู้จักปะ
ประธานสาว
โอ้ย
ผมบ๊อบ
กูเป็นผมแล้ว
ประธานสาวผมบ๊อบ
โอ้โหค่าขึ้นกำแพงเลยเหรอ โอ้โห
ลอยอ่ะลอยอ่ะ
ไม่เลย
เป็นหนึ่ง
น้ำท่วมเร็ว
ไปไหนต่อแล้วอ่ะ
ทางนี้ครับเดี๋ยวไปโผล่ที่ตรงสะพาน
โอเคไปแล้วสะพานปุ๊บแล้วไปไหนอีกไหมหรือว่าหมดแล้ว
หมดแล้วเรา
พี่ไปไหนครับ
ไปต่อได้แล้ว
จะกลับแล้วตอนนี้
มันมีที่อื่นไหม
โอเคงั้นวนเสร็จแล้วก็
เนี่ยครับ
โอเค
รถมานะรถมา
ไปเราอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
ครับผมโชคดีโชคดีขอบคุณมากๆขอบคุณมากมากครับขอบคุณมาก
ไปครับ หวานอ่ะ
ไปขึ้นรถ
มาก
หวานอ่ะหวานอ่ะ
มารถมา
หวานล่ะ
ดูนั่งข้างหน้าให้นั่งข้างหน้าแล้ว
เราหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย
มันจะเดินทาง
ไป
ไปนี่
กลับ
เรา
หลบรถ
ไปที่
ขึ้นรถ
กองบัญชาการค่ะ
ไปเดี๋ยวเรา
รถเขาจะเลี้ยวขวา
ขึ้นรถนะครับ
รถเราถอยหน่อย
เราต้องขึ้นก่อนครับ <laughs> เราถอยไม่ได้
ครับ
พี่สวัสดีครับ
เมื่อวานน่าจะมาทางนี้อันนี้เราสุดหนัก เราสุดไปนู่น
เออ ถ้าเรามาเราเข้าไม่ได้แบบนี้หรอก
ใช่เมื่อวานเรา
มันน้ำมันสูงมาก
ไม่ได้จุดได้
ในเมืองเมื่อวานข้าวโคตรเยอะอ่ะหนูทำข้าวมาพันชุดอ่ะ โหเราไม่รู้ อย่างนี้เรามานี่ดีกว่า
เพราะว่าส่วนมากเขาจะไปในเมือง
ในเมืองกองเต็มเลยพี่หนูเสียดายมากเลยข้าวเราเมื่อวานในเมืองเยอะมาก
โดนน้ำไป
เดี๋ยวกลับบ้านเราอาบน้ำกันเลยนะครับแล้วก็กลับกรุงเทพเลย
มันมีตรงนี้อีกซอยหนึ่งฝากรถคันนี้ไปไหมรถคันนี้จะเข้าไปข้างใน
ไม่เข้าไปได้พี่ เพราะผมไม่รีบขนาดนี้ถ้าเกิดมีซอยนึงก็เข้าไปเลย
เดี๋ยวมันต้องวน เดี๋ยวมันต้องวนไปอีกนะ
ไม่มันต้องวนเอาเขาเข้าเขาจะไปทางนี้
ครับ
ฝากได้ฝากได้
เพราะว่า
เอาผู้หญิงขึ้นหน่อยเอ็มขึ้นแล้วอย่าลืมเขาดิ
ใช่ค่ะ
แบตสำรองเราอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ในรถ
แบตจะหมดแล้วเนี่ย
เอาแบตสำรองมาไลฟ์ต่อคนเขาดูเราอยู่